นะคะมีอะไรบ้างนะคะลองลองดูกันนะคะจะได้ตอบกันได้วันนี้กิจกรรมมากมายเลยนะคะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี นอกจากนี้ยังต้องได้รับการปลูกฝังค่า
จะให้เข้ามาชุดละสิบคนนะครับ
เพื่อเราจะได้ประกาศ ชื่อการแสดงในแต่ละสถานศึกษาที่มาร่วมกัน
ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ด้านขวาของเวทีก็ได้นะครับที่บอกว่า
ผู้ปกครองท่านใดที่พาบุตรหลานเข้ามาในในงานที่ศาลากลางในวันนี้ท่านก็จะ
บุตรหลานและก็ตนเองและก็ทางโรงเรียนนะครับนำโดยผู้ในการโรงเรียนจากโรงเรียนต่างๆในจริงๆนะครับ เราได้มีที่สำรองไว้ให้ด้านหลังนะครับด้านเต็นท์ประชาสัมพันธ์หรือเต็นท์อำนวยการนั่นเองนะครับ
ก็หรือในส่วนของซุ้มของศูนย์การศึกษาพิเศษที่สนใจที่พาบุตรหลานเข้ามาในเรื่อง บุตรหลานนะคะก็ที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมก็ได้นะคะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ
โรงเรียนพร้อมๆกันบางโรงเรียนก็มีหลายคนนะครับสิบกว่าคนดังนั้นเวทีนี้นะครับ
สักพักหนึ่งนะคะขอแจ้งให้ทราบจะมีการซักซ้อมในเรื่องของการอ่าค่ะในเรื่องของการรับเข็มนะคะเชิดชูเกียรติ
พร้อมนะครับ กับตรงนี้นะครับ
ของเราพร้อมแล้วนะคะที่จะ จัดจัดจัดให้เพื่อเตรียม
และก็ของขวัญ วันเด็กปีนี้จะเป็นมาโรงเรียนจาก
กับเรียนท่าน ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทร